สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาอันเฮ็ดหยังกัน ไหว้พระมาอีหยังเกาะ วัด
พัน
พันท้ายนรสิงห์เนาะจ้า มาเอาบุญนำกันเลยจ้าพี่น้องเด้อ โอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวๆๆ ศาลพันท้าย อันนี้คาถาลานหลักประหารเนาะ
ตรงใหม่ สีชมพู เห็นอยู่
เดือดอะ
คนก็ยังเงียบๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอาบุญมาฝากเลยจ้ะพี่น้อง นะ ไปลอดกัน นี่ มีศาลแม่ศรีนวลกับศาลพันท้าย มาฮอดแต่เช้าพี่น้องเอ้ย พาหลานมา เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไป บอล มาลอด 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 ไปลอดไอ้อันไหนเพิ่นเบิ่งแหน่ ไป ไปค่ะน้อง ลอดอยู่ไส ลอดอยู่นี่ นี่พี่ เดี๋ยวหลานเพิ่นสิไปลอดหม่องอัน ไอ้ เขาเรียกอีหยัง เรียกบ่เป็นเนาะ ภาษาแบบโบราณโบราณเพิ่น น้องบอล น้องบอลอธิษฐานแหน่เด้อจ้ะลูก เดี๋ยวปิดเทอมแล้วลอดเข้าไป <laughs> เออ ไสละเอื้อยนะ ไปลอดนำกันแหน่ น้อยๆก็ฮู้จักพี่น้อง บรรยากาศสะอาดสะอาดพี่น้องเอ้ย พุ้นเด้ เดี๋ยวเฮาสิข้ามสะพานไปแม่นบ่ พู้นสะพานฝั่งนะพี่น้อง
มันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่นั่นนะ
ฮะ
มันมีตัว
ไหนๆ น้องบอล คือเรือเลยจ้ะ เรือพันท้ายนรสิงห์ แต่เพิ่นให้เว้นระยะห่างเนาะ เพิ่นบ่ให้เข้า เพิ่นให้อยู่แบบรอบๆ นะ เว้นระยะห่างเด้อจ้ะเด้อ คนก็เงียบๆอยู่ นี่หลานๆ ไป กรุณาเว้นระยะห่าง ไป บ๊ายบาย ไปนั่งกราบ เป็นลาน ยิงรอบๆ ข้างนอก มาเด้อ ไหว้นำกันเด้อจ้าพี่น้อง มาไหว้ มาไหว้ ฮะ ไผล่ะลงไปซื้อ บ่มีคนถ่ายได้ เพิ่นอัน ต้องไปเอาดอก บูชาเอาดอกไม้อยู่ข้างล่างพุ้นเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ไหว้เพิ่นเด้อ เด้อจ้า
คนนี้บ่
เออ
เสียแล้วเลย
ฮะ บูชาก็แล้วแต่ศรัทธาของเฮา ฮะ
<laughs>
น่าจะได้พี่ ไม่มี น่าจะได้ค่ะ ไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนค่ะ
กลัว กลัว
นั่งไหว้ได้ค่ะ
ตู้บริจาค
ต้องไป หนูว่าน่าจะเป็นดอกไม้อยู่ข้างล่างอะนะ
เออ ทำแล้ว
<laughs> อุ้ยแม่ลูกขอโทษ
ตรงนี้ไม่ได้เอามาเนาะ ไม่เป็นไร ชอบไหว้ตรงนี้แล้วก็จบนะ เว้นระยะห่างให้ ไม่ร้อนหรอ
<laughs> เว้นระยะห่าง ดีค่ะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ฝนน่าจะตกนะ
หนูก็ว่าอย่างนั้น ดูดิ คนมาเยอะ ไหว้กันหรือยัง เสร็จแล้วออกมาเลยนะ เดี๋ยวให้พี่เขาเข้านะ บอลออกมาเลยลูก เอาซะ
อันนี้มัน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บางอย่างนี่ขึ้นไป ฟังเพลงนี่ก็เศร้าเนาะ เพิ่นเปิดเพลงอันเกี่ยวกับอันพันท้ายนรสิงห์พี่น้อง ฟังไปฟังมาก็เศร้าเลยนี่ สิไปไสต่อเฮามื้อนี้ ตั้งหลักเบิ่งดู แนมเบิ่งกล้องแหน่
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว หิวข้าวแล้วว่าซั่น หิวข้าวแล้ว <laughs> อ้าย ลูกไม้หิวข้าวแล้วนี่ เออ วนไปวนมา ไปละ ร้านเพิ่นบ่ทันเปิดนั่น โอ้ย ย่างออกไปนี่บ่ซื้อ เดี๋ยวพาหลานไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย